สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 12 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านเซาแธมป์ตันเปิดบ้านชนะทางเวสต์บรอมวิชไปด้วยสกอร์2-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเวสต์บรอมวิชกับทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนะครับทางเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 100% เต็มครับผม ของทางเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับพวกเขาชนะ2เสมอ2และแพ้2เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเชลซีผลคือชนะมาด้วยสกอร์2-5ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์6นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนะครับพวกเขาชนะ3เสมอ0และแพ้3เกมนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ผลคือชนะมาด้วยสกอร์3-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์6เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนั้นดูดีกว่าผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับผมทางทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนั้นดูดีกว่าวันนี้ผมเชื่อใจทางทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันครับผมผมขอฟันธงว่าเซาแธมป์ตันสามารถบุกมาชนะทางเวสต์บรอมวิชได้ด้วยสกอร์0-1ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันผลคือเอเวอร์ตันชนะมาด้วยสกอร์4-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างไบรตันกับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับทางเจ้าบ้านไบรตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 40% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 60% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านไบรตันนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านไบรตันนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลคือแพ้มาด้วยสกอร์2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านไบรตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง2ทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสถิติ head to head การพบกันหรือสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็ตามแต่ในวันนี้จากการที่เอเวอร์ตันต้องบุกไปเยือนทางด้านไบรตันผมเชื่อใจทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าเอเวอร์ตันสามารถบุกมาชนะทางไบรตันได้ด้วยสกอร์0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 1:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ผลคือเลเวอร์คูเซ่นชนะไปด้วยสกอร์4-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์กับทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับทางเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60% เสมออยู่ที่ 20% และแพ้อยู่ที่ 20% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอัลฟบุกผลคือแพ้มาด้วยสกอร์2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาลเก้ 04 ผลคือเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม ให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสถิติ head to head หรือสถิติ 6 เกมหลังสุดก็ตามวันนี้จากการที่เลเวอร์คูเซ่นต้องบุกไปเยือนทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ผมเชื่อว่าคู่นี้จะจบลงด้วยผลเสมอวันนี้ผมขอฟันธงว่าฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเสมอกับทางทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นด้วยสกอร์0-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกับใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ